อย่างกรณีของนายแพทย์กฤตไท ธนสมบัติกุลเนี่ย ซึ่งเป็นคุณหมอใช่ไหมคะหรือว่าคุณหมอไทยที่เรารู้จักกันดีที่เป็นเจ้าของเพจสู้ดิวะ หลายคนคงได้อ่านเรื่องราวแล้วก็ได้ติดตามได้ทราบข่าวของคุณหมอกับการจากไปของคุณหมอแล้วแต่ก่อนหน้านี้ที่คุณหมอยังรักษาตัวอยู่หลายๆท่านไปให้กำลังใจ แล้วก็เรียกว่าไปดูไปฟังทัศนคติของคุณหมอก็ได้กำลังใจด้วยเพราะคุณหมอมีทัศนคติที่ดีมากนะคะแต่แน่นอน ก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนก็ คาดไม่ถึงจริงๆแล้วก็ต้องแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวแล้วก็ของครอบครัวคุณหมอด้วยนะคะเพราะว่าคุณหมอก็ได้จากเราไปแล้วแต่คุณหมอก็ได้ทิ้ง เรื่องราวดีๆทัศนคติดีๆที่คุณหมอได้เขียนในเพจสู้ดิวะนะคะ การจากไปของนายแพทย์กฤตไท ธนสมบัติกุลซึ่งเป็นอาจารย์ประจำศูนย์ระบาดวิทยาคลินิกแล้วก็สถิติศาสตร์คลินิกภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัวคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วก็เป็นเจ้าของเพจสู้ดิวะนะคะซึ่งเรื่องนี้ท่านนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยท่านก็มีการทวิตข้อความแสดงความเสียใจถึงการจากไปของคุณหมอไทยด้วย ท่านนายกเนี่ยท่านบอกว่าผมเข้าไปอ่านเพจสู้ดิวะของคุณหมอด้วยความรู้สึกหลายอย่างสะเทือนใจที่คุณหมอต้องเป็นมะเร็งปอด ทั้งที่ ไม่สูบบุหรี่ค่ะและออกกำลังกายสม่ำเสมอแต่ขณะเดียวกันแม้คุณหมอจะป่วยแต่คุณหมอกลับสามารถส่งแรงบันดาลใจพลังใจให้กับคนที่ติดตามเพจเตือนให้เราได้เห็นคุณค่าของทุกนาทีของชีวิตเรา ในฐานะนายกปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องนี้ทำให้ผมตระหนักถึงปัญหา PM 2.5 ซึ่งไม่ใช่ปัญหาที่แก้ได้ง่ายคนไทยได้รับผลกระทบจากปัญหา PM 2.5 ไม่ใช่แค่มลพิษแต่คือปัญหาสุขภาพที่พรากชีวิตคนที่เรารักไปก่อนเวลาอันสมควรดังนั้นผมจะสู้ให้เต็มที่ร่วมกันผลักดันพรบอากาศสะอาดเพราะอากาศสะอาดต้องเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของเราทุกคนทิ้งท้ายขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณหมอกฤตไทอีกครั้งครับนี่เป็นข้อความที่ท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะคะนายกคนที่30ของประเทศไทยได้ทวิตเรื่องนี้ออกมาหลังจากมีการแจ้งว่าคุณหมอกฤตไท ท่านได้เสียชีวิตแล้วค่ะ นี่นะคะ ในขณะเดียวกันท่านผู้ชมแฮชแท็กสู้ดิวะเนี่ยกลายเป็นว่าขึ้นอันดับหนึ่งเพื่อที่จะเป็นการอาลัยคุณหมอไทยนะคะ แล้วเรื่องนี้ก็ถูกขยายผลว่าก็หวังเนี่ยแหละค่ะ จะให้รัฐบาลนะ ณรัฐบาลปัจจุบันก็ว่าได้ แก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 เพราะเราได้ถ้าได้ติดตามคุณหมอเนี่ยก็จะทราบว่า ปัญหาส่วนหนึ่งเนี่ยฝุ่น PM 2.5 เนี่ยแหละค่ะ การจากไปของคุณหมอกฤตไทในวัย 28 ปีเท่านั้น คุณหมอเป็นเจ้าของเพจสู้ดิวะ ถ่ายทอดประสบการณ์การป่วยมะเร็งปอดในระยะสุดท้ายแล้วคุณหมอเนี่ย ไม่ได้สูบบุหรี่ด้วย ทั้งที่อายุคุณหมอก็ 28 ปีเท่านั้นเองแล้วคุณหมอก็ออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพตัวเองได้ดีเสมอมานะคะเรื่องนี้แน่นอนค่ะว่าก็สร้างความเสียใจให้กับครอบครัวรวมไปถึงหลายๆคนที่ไปติดตามคุณหมอด้วยนะคะ แล้วก็ทราบกันดีว่าสาเหตุที่คุณหมอป่วยส่วนหนึ่งเนี่ย มาจากปัญหาที่เราพูดถึงนั่นก็คือฝุ่น PM 2.5 แล้วก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนนั้นมาเป็นมะเร็งปอดทั้งๆที่บางคนเขาก็ไม่ได้สูบบุหรี่อย่างเช่นคุณหมอไทยนั่นเอง ก็เป็นเหตุสำคัญของมะเร็งปอดชนิดที่มีการกลายพันธุ์นะคะแล้วก็พบว่ากว่า 50% ของผู้ป่วยมะเร็งปอดชาวไทยโดยเฉพาะคนที่ไม่สูบบุหรี่พบว่าเซลล์ปอดที่มีเนี่ยมันกลายพันธุ์แล้วก็ยังเปลี่ยนเป็นมะเร็งจนกระทั่งได้รับ PM 2.5 เข้าไปแล้วนั่นเอง แล้วคุณหมอก็มาเริ่มต้นเพจสู้ดิวะหลังจากเดือนตุลาคมตั้งแต่ปีที่แล้วที่คุณหมอได้รับการวินิจฉัยนะคะว่าเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายแล้วต่อมาในเดือนพฤศจิกายนในปีที่แล้วคุณหมอก็ตัดสินใจเปิดเพจนี้เพื่อบอกเล่าเรื่องราวต่างๆซึ่งตอนนั้นก็รักษาโรคมะเร็งแล้วก็มีอาการผมขนร่วงทั้งร่างกายด้วย ในปีนี้เนี่ยย้อนกลับไปเดือนมีนาคมคุณหมอได้โพสต์ข้อความสะท้อนปัญหาฝุ่นตอนหนึ่งคุณหมอระบุว่าประเทศเราติดอันดับปัญหาฝุ่นระดับโลกหลายปีทำไมเราถึงยังไม่เห็นความชัดเจนในการให้ความสำคัญในความให้ความสำคัญเรื่องคุณภาพอากาศหรือความชัดเจนในการพยายามหาต้นตอของปัญหาเฉพาะแต่ละพื้นที่มันไม่ใช่แค่การเผาป่าหรือปัญหารถติดมันมีหลายสาเหตุ แหละครับที่ทำให้มีปัญหาฝุ่นนี่บางข้อความที่คุณหมอเคยเขียนไว้นะคะ นี่นะคะ ก็เรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็หลายๆข้อความของคุณหมอนี่เรียกว่าส่งต่อและมีประโยชน์มากๆแล้วก็จากเรื่องที่คุณหมอเสียชีวิตนะคะท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของหลายๆคน คุณจิมมี่จิตพลเป็นพระเอกดังเป็นหมอหนุ่มเพื่อนร่วมรุ่นของคุณหมอไทยก็โพสต์แสดงความอาลัย เป็นภาพที่ร่วมเฟรมครั้งสมัยเรียนสวมคุยด้วยกันด้วยรอยยิ้มและข้อความสุดเศร้าว่า หลับให้สบายนะเพื่อน ได้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าและมีความหมายให้กับโลกใบนี้อย่างมากทุกคนภูมิใจและ รักเสมอกฤตไทนี่ค่ะข้อความจากเพื่อนของคุณหมอนะคะ ขณะเดียวกันนะคะก็มีหมอพีมนะคะ หมอพีมเนี่ยซึ่งเป็นแฟนสาว แล้วก็ในเวลาต่อมาก็ได้กลายเป็นคู่ชีวิตที่คอยอยู่เคียงข้างคุณหมอไทยมาเสมอเนี่ย หลังจากที่คุณหมอเสียชีวิตนะคะ เธอเป็นคนที่ดูแลเพจสู้ดิวะเธอโพสต์ข้อความหลังจากสูญเสียหมอไทยพร้อมแนบรายละเอียดบทส่งท้ายจากคุณหมอไทยที่กล่าวถึงการอยู่ร่วมกับโรคมะเร็งปอดระยะสุดท้ายแล้วหมอพีมก็แชร์โพสต์นี้พร้อมระบุว่าขอบคุณนะที่รักภูมิใจในตัวพี่ไทยเสมอ และตลอดไปค่ะ ก็ทางทีมข่าวมติชนก็แสดงความเสียใจกับทางครอบครัวคุณหมอด้วยนะคะ เรื่องราวของคุณหมอจะถูกส่งต่อ แล้วเป็นกรณีศึกษาที่ทรงคุณค่าและมีคุณค่ามากๆ เพราะว่าเพจของคุณหมอเนี่ยคุณหมอเขียนมาเป็นปีๆนะคะ มีแรงบันดาลใจหลายๆ เรื่อง แล้วก็สร้างขวัญแล้วก็กำลังใจให้กับคนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งด้วยต้องขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็รักษาสุขภาพกันไปด้วย ขณะเดียวกันก็ฝากไปถึงรัฐบาลอย่างที่ท่านนายกบอก สิทธิขั้นพื้นฐานของเรา เราจะต้องได้รับคุณภาพอากาศที่ดี เพราะอากาศมันอยู่ทุกที่จริงๆนะท่านผู้ชม PM 2.5 เนี่ยมันลอยอยู่ตรงหน้าเราจริงๆ จะทำยังไงให้มันหมดไปนะคะ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และฝากสมัครสมาชิกด้วยการสแกน QR Code ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ